ครับ สวัสดีครับแฟนรายการ Catch ไฟ ไอ ที นะครับ ก็เผอิญวันนี้ผมต้องจับรางวัลกลางดึกนิดนึง พอดีพรุ่งนี้ผมติดภารกิจนะครับ แต่ก็ไม่ลืมนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมดีๆของเราในเรื่องของการแจกรางวัล คลิปโหวตโดนใจนะครับ ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้หาซื้อไม่ได้ นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมกับสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ต้องบอกขอบคุณมากนะครับ ที่มาช่วยกันโหวตคลิปนะครับ เราก็มาดูกันดีกว่าว่า วันนี้ผู้โชคดีเป็นใครบ้างนะครับ อยู่ในนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวเรามาจับกันดีกว่านะครับ เอ๊ะใครเอ่ยใครเอ่ยนะครับ โลโลโกะครับ นะครับ ท่านผู้โชคดีของเรานะครับ ก็ ฝาก inbox เข้ามานะครับ ว่าจะให้จัดส่งยังไง นะครับ แต่กิจกรรมดีๆของเราอย่างนี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับ ทุกมีทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ เดือนตุลานะครับ เรามีการปรับเปลี่ยน เวลาออกอากาศ แล้วก็ออกอากาศ เปลี่ยนเป็นในส่วนของ มีระบบใหม่เข้ามาด้วย เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ท่านทราบอีกที แต่วันนี้ฝากคุณโลโลโกะนะครับ ใช้เผื่อผมด้วยครับ ผมก็อยากได้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน